ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็ขอพบกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ในหนังสือเรื่องประวัติของพ่อปานต่อไป แต่ว่าหนังสือเรื่องนี้เวลาที่บันทึกบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานั้นกำลังป่วยมาก ตอนนี้หากว่ามีอะไรจะขอต่อขอเติมบ้างเพื่อความเข้าใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นว่าขอย้อนต้นเรื่องสักนิดหนึ่ง เรื่องหอกวัน เว้นพรรณนาเป็นนั้นว่า ขอพูดเรื่องของพระองค์นั้นต่อไปนะ เอางี้ดีกว่ามาขึ้นตอนนี้ท่านยอมรับผิด ว่าท่านทำผิดอะไรไว้บ้าง เป็นนั้นว่าท่านเจ้าคุณ ที่จะต้องลงอเวจีมหานรก เมื่อท่านขึ้นมาจากขุมนรก ท่านก็บอกตามนี้วันหนึ่งเมื่อบวชแล้วไม่สนใจในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่พอใจในการเจริญสมถภาวนาและก็วิปัสสนาภาวนา ไม่ทั้งสามรายการนี้ไม่เคยสนใจ ผิดความหมายของความเป็นพระ ด้วยพระถือว่าพระสงฆ์ด้วยอาจเฉพาะพระสงฆ์นะ ด้วยว่าพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันดับหนึ่งในสามระดับ คือพุทธรัตนะได้แก่พระพุทธเจ้า ธรรมรัตนะได้แก่พระธรรมสังฆรัตนะได้แก่พระสงฆ์ ทีนี้พระสงฆ์ก็เป็นรัตนะอันหนึ่งคือเป็นที่พึ่งของบรรดาท่านพุทธบริษัท การนี้เป็นที่พึ่งของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็หนึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์ มีศีลหนักกว่าฆราวาส สองต้องมีสมาธิตั้งมั่นเป็นฌานสมาบัติ สามมีวิปัสสนาญาณเป็นเครื่องขัดเกลาอารมณ์ชั่วของจิตที่เรียกว่ากิเลส นี่ทั้งสามรายการนี้ท่านบวชแล้วท่านเป็นเจ้าคุณ ตั้งแต่ก่อนเป็นเจ้าคุณแล้วก็มาเป็นเจ้าคุณท่านไม่ได้เคยสนใจ ท่านบอกว่าจะในปฏิปทาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาของท่านบกพร่องเต็มอัตรา ท่านพูดต่อไปว่าเมื่อทำตนไม่สมควรกับจึงได้จัดเป็นความผิด คือเป็นคนลวงโลกหลอกชาวบ้านว่าเป็นพระ เอาเปรียบชาวบ้านคอยรับประเคนของที่เขาถวาย เรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เวลานี้ท่านได้มโนมยิทธิกันมาก เรื่องนี้จะเป็นความจริงและไม่จริงประการใดขอทุกท่าน ใช้กำลังใจของท่านให้ทรงตัว ทำจิตให้สะอาดปราศจากมลทินใดๆแล้วก็ลงไปชมดูในนรกบ้างจะเป็นการสมควรเพื่อเป็นการท้าไม่ใช่ท้าทายนะเป็นการยืนยัน ว่าการที่พบนี่เป็นการพบในสมัยเมื่ออาตมาเป็นเด็ก ได้บอกแล้วนี่การเป็นเด็กไม่รู้ว่าฌานสมาบัติเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ถ้าจะถามว่าฌานสมาบัติยังอยู่ไหม ก็ต้องตอบว่าเรื่องของเด็กก็เด็ก เรื่องของความเป็นพระก็เป็นพระไม่เกี่ยวเนื่องกันเป็นพระนี่อาจจะเลวกว่าเด็กก็ได้ เพราะว่าตอนเป็นผู้ใหญ่มาก็เจ้าชู้สู่สาวท่านเยอะแยะจึงท่านเอื้อมไปเลย การที่จะบวชมาได้นี่กำลังใจดีก็เพราะเอื้อมเรื่องความรักระหว่างเพศ ถ้าถามว่าทำไมจึงเอื้อมก็เอาก็แล้วกัน ของกินถ้าไม่พอกินมันก็หิว ถ้ากินพอดีพอดีก็มีความสบาย ถ้ามีมากเกินไปมันก็เอื่อมหมดเรื่อง ที่บริการที่สองได้บอกว่าศึกษาพระปริยัติธรรมแล้วไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามธรรม อันนี้น่าคิด น่าคิดนะเวลานี้มีบ้างไหม มุ่งเอาความรู้ไปสอนชาวบ้าน เป็นทางนำทรัพย์สินไม่เกิดแก่ตนนี่นักเทศนักสอนนักปาฐกถา แต่ว่าบางทีก็รู้สึกว่าตำแหน่งกล ไม่เคยนำทรัพย์นั้นไปสงเคราะห์เป็นส่วนสาธารณประโยชน์หรือบำรุงพระพุทธศาสนา เอาไปซื้อที่ดินซื้อทองให้กู้อันเป็นวิสัยของฆราวาส พระท่านห้ามไม่ทำแต่ก็ฝืนทำนี่เป็นความผิด ตอนนี้สมมติว่าถ้าเป็นพระที่มีอำนาจวาสนาในการปกครองสงฆ์ ถ้ามีพระภิกษุสมณเณรที่อยู่ในการปกครอง ทำผิดพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ ทำผิดกฎมหาเถรสมาคม ทำผิดกฎหมายทำผิดวินัย แต่ว่าต้องดื้อดึงไม่สามารถจะลงโทษกันได้นี่อยากจะทราบว่าลงนรกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะเมื่อสมัยเป็นเด็กไม่รู้ถ้ารู้ก็จะถามท่าน จะลงในสองข้อนี้บ้างหรือเปล่าอันนี้ก็ ขอบรรดาท่านทั้งหลาย ที่ทรงคุณความดีช่วยกันพิจารณาด้วย สามเมื่อมีทรัพย์ก็มีความทะเยอทะยานอยากได้ยศ เมื่อมียศแล้วก็เมายศคิดว่าตัววิเศษ แม้แต่ผู้ทรงฌานแกพูดแล้วก็ชี้มาที่ฉันตามหนังสือนะ ก็ยังกล้าคัดค้านเหยียดหยามเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง สี่ในฐานะที่ท่านเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ สมัยนั้นพระราชาคณะไม่มีสะพรั่งเหมือนดอกเห็ดอย่างสมัยนี้ ใครเป็นครูหรือเป็นเจ้าคุณเป็นพระครูหรือเจ้าคุณ ศักดิ์ศรีก็ใหญ่น่าดูมาก เจ้าคุณหายากเหมือนหาหัวอุตพิษและ มีพิษมากด้วย เพราะว่าจะไปไหนก็ต้องต้อนรับ กันอย่างเจ้ามันนี่เจ้าไม่มีสารนะสมัยก่อนนี่เจ้าคุณเรียกท่านเจ้า เพราะหายากจริงๆจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งจะมีพระราชาคณะองค์หนึ่งนะไม่มี แสนยากเต็มทีโดยมากเจ้าคณะจังหวัดเป็นพระครู และก็จังหวัดหนึ่งหนึ่งจะมีพระครูเพียงแค่ 2-3 คน พวกเราถ้าเป็นพระเล็กๆเห็นพระครูเข้าก็รู้สึกทึ่งว่าท่านเป็นผู้มีบุญวาสนาใหญ่ เวลานี้พระราชาคณะราคาถูกเต็มที รู้สึกว่าบางทีบางท่านไปไหนเลยไม่มีราคาเสียเลยก็มี บางท่านนี่ทรงความมีดีก็มีศักดิ์ศรีใหญ่อันนี้ก็น่าโมทนา คุยต่อไปเมื่อเป็นพระมีศักดิ์ใหญ่อำนาจก็ต้องใหญ่ ครองความเป็นใหญ่ไว้มาก ลูกน้อยใต้บังคับบัญชาก็มากใครอยากจะได้ยศตำแหน่งก็ต้องเสียเงินเสียทองตามอัตราราคาที่จะพึงได้ คือถ้าต้องเสียเงินตามอัตราของตะกร้าใหญ่ ต้องนิมนต์เทศติดเงินก้อนใหญ่ๆเวลามาขอยศตำแหน่งก็ต้องหาพานมาประเคนมีแบงค์ใบใหญ่ๆท่านก็เลยกลายเป็นพระที่เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ และก็มีลูกหนี้ใหญ่ๆคือมีเงินให้เขากู้มากๆมีทองที่รับจำนำไว้เส้นใหญ่ๆมีกระเป๋าใส่เงินใบใหญ่ๆและก็เลยตกนรกขุมใหญ่ๆมีความทุกข์ทรมานใหญ่ รวมความแล้วท่านก็เป็นพระใหญ่หลอกลวงใหญ่เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ตกนรกขุมใหญ่ สมกับวาสนาบารมีใหญ่ นี่วันก่อนมาจบตรงนี้จะตัดไปซะเลยทีเดียวก็เกรงว่าจะไม่เข้าใจ ต่อไปได้ถามท่านว่าขณะที่มีทรัพย์สินอะไรอยู่นะขณะนี้มีทรัพย์สินอะไรอยู่พอที่จะเครื่องยืนยันความใหญ่ของท่านบ้าง ท่านก็ตอบว่าตามที่คณะกรรมการสำรวจสิ่งของที่ได้แล้วในขณะนี้ มีเงินสดอยู่ 73,032 บาท 75 สตางค์ แล้วก็ทองคำที่รับจำนำไว้35 บาท ทองคำที่ซื้อไว้เองเพื่อเตรียมมั่นแม่สาวน้อยเจ้าของร้านขายของมีค่า มีน้ำหนัก50 บาทนะนี่เป็นพระยังจะมีเมียอีกนะ ของที่คณะกรรมการตรวจไม่พบก็คือเงินที่ชาวบ้านกู้ไป 40,000 บาทเศษ อันนี้ไม่มีหลักฐาน ถามได้ว่าของที่ว่ามีขณะนี้อยู่ที่ไหน แต่บอกว่าคณะกรรมการควบคุมไว้ แล้วก็ถามท่านอีกว่าวันนี้คุณยายที่ไปเยี่ยมศพท่าน คุณยายจะทราบเรื่องนี้ไหมท่านก็ตอบว่าทราบ ก็ว่าคณะกรรมการเขาเขียนทรัพย์สินที่ค้นได้ใส่แผ่นกระดาน ประกาศไว้ ดีใจที่ได้หลักฐานมายืนยันกับคุณท่านยายนี่สำหรับอาตมานะ นี่เรื่องทรัพย์สินนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายสมัยนี้มันก็มี ก็อยากขอพูดถึงเจ้าคณะอำเภอองค์หนึ่ง แล้วก็เจ้าคณะจังหวัดองค์หนึ่ง ในเวลาระยะกระชั้นกระชั้นนี่เองท่านตายไปไม่กี่ปีนัก อันนี้ก็ไม่ได้มาประจานท่านนะ แต่ความจริงมันก็ต้องเป็นความจริง มีท่านเจ้าคณะอำเภอท่านหนึ่งเมื่อเวลาตายปรากฏว่าเขาค้นพบ หลักฐานว่ามีเงินอยู่ 200,000 บาทเศษ และก็ในจำนวนเงิน 200,000 บาทเศษนี่มันเหลืออยู่จริงๆประมาณ 10,000 บาทเศษ นอกจากนั้นก็มีสมุดเล่มหนึ่ง เขียนไว้ว่าใครกู้ไปเท่าไหร่ แล้วก็ท่านก็เซ็นชื่อไว้แล้วก็มีคนกู้คนยืมนะเซ็นชื่อรับรองไว้แล้วก็มีพยาน เป็นนั้นว่าเงิน 200,000 บาทเศษเนี่ยเป็นเงินที่กู้ไปเหลือเงินอยู่ 10,000 บาทเศษ ต่อมาคณะกรรมการตรวจทรัพย์สินก็เชิญคนที่มีรายชื่อตามนั้น มาเขาบอกว่าเงินจำนวนทั้งหมดนี้เขาใช้คืนไปหมดแล้ว แต่ว่าท่านผู้เป็นเจ้าของไม่ได้ขีดค่าหรือไม่ได้หมายเหตุไว้ว่าชำระแล้วนี่เห็นไหม เรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านน่ะถ้าใช้ไม่เป็น เขาบูชาเขาให้มาด้วยการบูชาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ถ้าเราจะคิดไปทีว่าถ้าเราไม่บวช แล้วมีใครก็จะให้เราแบบนั้นไหม เขาก็ต้องไม่ให้ เพียงเอาของไปจำนำจำจองไปขายเขาเขาก็ต้องดูแล้วดูอีกดีไม่ดีเขาก็ไม่ให้ เขาไม่ยอมจำนำไม่ยอมรับซื้อ ตอนนี้พระที่จะต้องลงนรกเพราะเหตุนี้นะมีมาก คำว่าเงินส่วนตัว นี่พบมาเยอะเลยในชีวิตในฐานะที่มีชีวิตห่มผ้าเหลืองมาแล้วเกือบจะ50 ปี เวลานี้อายุเกือบจะ70 ปีอยู่แล้ว จึงถอนคำว่าเกรงใจ ถอนคำว่าหวั่นไหว ในบรรดาพวกอลัชชีทั้งหลายที่ทั้งเป็นพระและเป็นฆราวาส ที่กำลังทำลายพระพุทธศาสนาอยู่ในเวลานี้ ที่ท่านดีมีมาก ที่ชั่วเกินที่จะยอมรับนับถือว่าเป็นพระและเป็นพุทธศาสนิกชนก็มีมาก เวลานี้มิจฉาทิฏฐิกำลังมีอำนาจแต่ว่าสัมมาทิฏฐิกำลังทวีตัวขึ้น เป็นนั้นว่าการเข้าใจว่าถวายมาเป็นส่วนตัว แล้วก็ลืมตัวว่าเป็นพระ จัดเงินจำนวนนั้นไว้เป็นส่วนตัวโดยเฉพาะซื้อไร่ซื้อนาสาโททำอะไรต่างๆที่ไม่ใช่สถานะของเป็นพระอันนี้ลงนรก เพราะลืมไปว่าตัวเป็นพระความจริงเขาให้มาเป็นส่วนตัวดีแล้ว ที่เราหิวก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวได้หิวกาแฟก็กินกาแฟได้แต่เขาถวายเป็นสังฆทานเป็นวิหารทานเป็นส่วนกลางเราใช้ไม่ได้เลย ถ้าเหลือตามสมณวิสัย ก็ต้องเลี้ยงเพื่อนด้วยกันคือเพื่อนพระภิกษุสมณเณร เพื่อเป็นงานสาธารณประโยชน์หรือว่าสร้างวัดสร้างวาให้เกิดคุณประโยชน์แก่บุคคลผู้ให้ อย่างนี้เขาเรียกว่าพระ แต่ว่าถ้าการเงินส่วนตัวไว้ว่านี่เป็นเงินส่วนตัวเอาไปใช้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในทางพระศาสนาและสาธารณประโยชน์ อย่างนี้เขาเรียกว่าปรัตถตูปชีวีเปรต ฉะนั้นการที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททำบุญกับเปรตตายแล้วท่านก็เป็นเปรตด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะให้แก่คนที่ไม่มีคุณ ให้แก่ขโมยเพศของพระมาอาศัย หลอกลวงชาวบ้านแบบนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บอกว่าไม่มีอานิสงส์ ท่านกล่าวว่าเราอยู่ใกล้คนเช่นใดก็เป็นเหมือนคนเช่นนั้น ทีนี้ในสมัยที่อาตมาเป็นนักเทศเนี่ยเคยถูกเพื่อนนักเทศประณาม เพื่อนนักเทศก็มีองค์เดียวแหละหมายความมีนักเทศเป็นเพื่อนกันมากแต่มีองค์หนึ่ง ตอนนั้นอาตมาอยู่ที่วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กำลังสร้างหอสวดมนต์เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก2 ชั้นอาตมาก็มีหนี้ 8,000 บาท บรรดาทายกที่ชอบโกงเงินสงฆ์เขาก็เกลียด ถ้าเขาต้องการจะเงินไปให้กู้บ้างอะไรบ้างและได้มีมาอาตมาก็ชำระหนี้หมด การที่ต้องเป็นหนี้เพราะว่ากันพวกทายกเลวๆทั้งหลายเหล่านั้นเอาเงินไปให้เขากู้ เมื่อถ้าเป็นหนี้แล้วถ้าได้มาแล้วก็ต้องใช้หนี้ และทายกพวกนั้นก็ไปบอกกับพระองค์หนึ่ง เวลานี้เป็นพระราชาคณะ และก็อยู่กันคนละจังหวัด เมื่อเวลาเทศก็มาพบกัน ตอนหน้าทายกที่เลวเหมือนกับเขา เขาหันมาถามว่าเวลานี้เป็นหนี้เท่าไหร่ ก็ตอบว่าเป็นหนี้ 8,000 บาท ถ้าถามว่าแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้ก็เลยบอกว่านั่นมันเป็นเรื่องของผม ก็ถามก็ว่าท่านเป็นนักเทศความจริงเป็นนักเทศไล่ๆกัน ถามว่ารวยไหมเขาตอบว่ารวยสิเขารวย ถามว่ารวยเท่าไหร่เขาบอกเขารวยเป็นแสน แล้วถามว่ารวยเพราะอะไรเพราะว่าเงินส่วนตัว แล้วต่อมาพระองค์นั้นก็ตั้งโรงขายไม้ขึ้น ในนามของพี่ชาย ในก่อนต่อมาในอีกสมัยหนึ่งท่านก็ได้เป็นพระราชาคณะ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทไอ้เงินเนี่ยมันมีค่า มีค่าพอที่จะซื้อตำแหน่งพระราชาคณะได้บางกะมัง แต่ว่าพระนักเทศที่เทศสอนเขาแบบนี้แต่ว่าตัวรวยแบบนั้นสอนให้ชาวบ้านเขาละเพื่อตัดความโลภ แต่ว่าตัวเองมันโลภซะเองมันก็ทำนองไอ้เจ้าคนที่ลงนรกนี่แหละ อาตมาไม่ได้ยกย่องตัวแต่เล่าให้ฟังว่าสมัยนี้มันก็มี นี่ข้อที่ห้าที่ท่านว่าเป็น กรรมหนักในฐานะที่ท่านเป็นพระปลอมก็คือบวชแต่ตัวเนี่ยประเภทที่เล่าเมื่อกี้นี้เป็นบวชแต่ตัว แต่ว่าลีลาของเขาญาติโยมเขาดีอาตมามากคนที่เห็นเขาเข้ามีคนเคารพนับถือเขามากเขาเรียบร้อย งานก่อสร้างก็เป็นกันไปด้วยดีรวดเร็วแต่ว่า คำว่าเงินส่วนตัวเนี่ยเขาไม่ยอมเอามาร่วมเลย เขาจะร่วมแต่เพราะเงินที่นำมาก่อสร้างและปากเขาก็หวานพูดดียกยอคนดีนะ นี่เป็นว่าไอ้คนโกงเนี่ยเขามีวาจาดี ย้อนใหม่นิดในข้อห้านะ ที่ท่านว่าเป็นกรรมหนักก็ในฐานะที่ท่านเป็นพระปลอมคือเป็นพระแต่ตัว แล้วก็มัวเมาในลาภยศสรรเสริญสุข แล้วก็แถมมัวเมาในกามสุขด้วยคำว่ากามสุขคือความอยากได้ในอมิตรต่างๆกามะคือความใคร่ แล้วมีเป็นพระที่มี นะมีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้าง มีสมาธิตั้งมั่นบ้าง มีวิปัสสนาญาณดีบ้างเพราะว่าสมัยนั้นพระทรงฌานสมาบัติมีเยอะ และก็พระที่ทรงอภิญญาก็มีเยอะแล้วก็สงสัยว่าอาจจะมีพระอริยะก็เยอะด้วย ท่านบอกว่าที่เป็นพระอริยเจ้ามาไม่ท่านโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้ ย้อนนิดเดียวนิยมนะเพราะท่านบอกเอง ก็ห้าขอย้อนหน่อยน่าฟังว่าที่ท่านว่าเป็นกรรมหนักในฐานะที่ท่านเป็นพระปลอมคือบทแต่ตัว ใจไม่เป็นพระ แล้วก็มัวเมาในลาภคือชอบรวย มัวเมาในยศที่เขาตั้งให้ มัวเมาในคำสรรเสริญคำสรรเสริญที่เขาสรรเสริญว่าแหมท่านมีศักดิ์ศรีใหญ่ แล้วก็มัวเมาในกามสุขคือมีความใคร่ในกามารมณ์ มีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้าง มีพระที่มีสมาธิทรงเป็นฌานบ้าง แล้วก็มีพระที่ทรงวิปัสสนาญาณดีบ้างถ้าดีนี่ต้องเป็นพระอริยเจ้า แปลว่าดีขั้นใกล้ๆสังขารุเปกขาญาณเป็นโลกีวิสัย แต่มีฌานด้วยมีวิปัสสนาญาณด้วยยังไม่ถึงพระโสดาบันใกล้จะเป็นพระโสดาบันก็ถือว่ามีวิปัสสนาญาณดี ถ้าท่านว่าไปว่าที่เป็นพระอริยเจ้าก็มีที่มาไหว้ท่าน ท่านก็เลยทำเป็นใหญ่ในฐานะที่เป็นเจ้าคุณ กรรมอันนี้ข้อหนึ่งที่ชวนท่านให้ลงอเวจีมหานรก ฟังให้ดีนะโยมนะ ให้โยมฟังพระนั้นไม่ต้องฟังหรอก ถ้าไม่ดีก็ลงไปเองตามอัธยาศัย เรื่องการพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดให้พระฟังเพราะพระให้พูดให้พระฟังมันก็ไม่มีประโยชน์ เหมือนกับมะพร้าวเน่าไปขายสวน เพราะพระที่ท่านจะฟังอาตมาพูดน่ะท่านมีความรู้ดีอาตมามาก อาตมานี่เป็นพวกไก่ หรือว่าเป็นพวกเป็ด ในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย เพราะในพระพุทธศาสนานี่มีการศึกษาน้อย แต่การอบรมก็น้อยสังคมก็น้อยไม่เหมือนกับพระที่ท่านทรงสังคมใหญ่ ฉะนั้นจึงได้เป็นพระกระจ้อยร่อยไม่มีอะไรกับเขาแต่ว่าอย่ามาให้เลยนะอยศถาบรรดาศักดิ์นะ ตำแหน่งหลวงตานี่สบายใจแล้วมีความสุขใจพอแล้ว อย่าให้ไปมั่วสุมกับไอ้การฝ่าฝืนพระวินัย พระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์กฎมหาเถรสมาคมและกฎกระทรวงเลย เพราะว่าอาตมาเคยถูกบรรดาพระที่มีศักดิ์ศรี รบกวนคือข่มเหงมาตลอดเวลา ตลอดชีวิตแห่งความเป็นพระเนี่ยพระที่มีศักดิ์ศรีมีฐานะดีที่เลวในรบกวนอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งระยะปลายสุดท้ายนี่สร้างวัดราคาเป็นร้อยล้าน สร้างวัดร่วมกับวัดซึ่งเป็นวัดที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ของที่เหลืออยู่ก็ใช้ไม่ได้พยายามบอกบุญ ชักชวนบรรดาญาโยมพุทธบริษัทให้สร้างขึ้น แต่ว่าท่านผู้มีอำนาจในทางพระพุทธศาสนา กลับยืนยันว่าเป็นการสร้างวัดแข่งวัด เป็นการสร้างวัดซ้อนวัด เห็นไหม เขาสร้างรวมเพื่อเป็นที่เดียวกัน แต่ว่าตีความหมายว่าเป็นการสร้างวัดชิดวัดสร้างวัดซ้อนวัด ตอนนั้นเลยประกาศว่าถ้าไม่รับไว้ก็จะประกาศแยกเป็นนิกายใหม่คือเป็นพุทธนิกาย เรื่องนรกนิกายนี้ไม่ขอรวม แต่ก็ต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลายท่าน ที่เป็นพระผู้ใหญ่ที่ควรแก่การเคารพหนึ่งสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสามพระยา สองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชผาติการาม และก็สามสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสุทัศน์ และก็พระเดชพระคุณไม่รู้ว่าที่จะคุณอะไรเดิมชื่อสวัยวัดไตรมิตร และก็มีหลายสิบเจ้าคุณมีหลายร้อยพระมหาปรริญญา ที่เป็นผู้ทรงมีความดีรู้สึกว่าท่านผู้นี้เป็นพระ ยืนยันว่างานนี้ต้องเป็นไปตามรูป พอนี้สุดท่านอาตมาก็ยื่นโนติสว่าถ้าวันที่8 มกราคม 2520 งานนี้ไม่สำเร็จงานนี้มหานิกายจะไปไม่ได้ จะต้องให้เป็นยุทธหรือไม่งั้นจะขอแยกนิกายไปเรื่องการตั้งนิกายนี้ไม่มีกฎหมายบังคับ แล้วก็ถือว่าถ้าเลวแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ขอราคาเป็นร้อยล้านนี่เขาให้นี่ไม่รับเนี่ยมันคนเลวจริงๆเป็นนั้นว่าพระเดชพระคุณทุกท่านขอขอบคุณท่านที่ทั้งเป็นพระก็มีฆราวาสก็มี จัดงานให้ร่วมความเป็นวัดของคณะสงฆ์ไทย แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วก็ไม่ใช่ดีอะไรนักถึงแม้ว่าปัจจุบัน ก็เวลานี้เดือนอะไรที่พูดนี่ตุลาคมนะวันที่2ปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะเงียบก็เงียบแบบคลื่นใต้น้ำฉะนั้นจึงขอยันไว้ว่าถ้าพวกอลัชชี พวกนี้กำเริบขึ้นมาเมื่อไรคราวนี้เราจะจัดการกันขั้นเด็ดขาด เพราะว่าในฐานะที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทลงทุนเป็นร้อยๆล้าน และก็เป็นฐานที่สร้างศรัทธาสร้างกำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทให้มีความเข้าใจในเรื่องของศาสนา และก็เป็นการรวมกำลังใจเป็นศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ โดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนับสนุนขอให้ตั้งขึ้นแล้วก็ทรงพระราชทานทรัพย์มาถึง 300,000 เศษ แต่ว่าบรรดาพวกเปรตทั้งหลายเหล่านี้ยังไม่เห็นคุณไม่รวมตัวเข้ามาด้วย และพยายามหาทางฝ่าฝืนด้วยประการบางอย่างเวลานี้วัดที่อยู่นี่ ยังมีอะไรผิดกฎ พระวินัยบัญญัติ พระราช ผิดพระวินัยอย่างหนึ่งผิดพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ ผิดกฎมหาเถรสมาคมแต่ว่าเขาไม่ทำกัน เขาปล่อยกันไว้เฉยๆที่ท่านผู้ใหญ่ได้กล่าวมานี้ท่านอยู่ไกล แต่คนที่อยู่ใกล้นี้เขาไม่ได้สนใจแสดงว่าสภาวะของเขาก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้าคุณนรกองค์นี้แหละ เพราะนั้นว่าเวลานี้เรากำลังคอย เวลานี้พร้อมแล้วที่จะกำลังคอยถ้าแสดงเดชอย่างเขาก่อน เวลานี้เราก็จะใช้พระวินัยบัญญัติ พระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์กฎมหาเถรสมาคม เข้ายันว่าดูที่ยันอยู่ไหม ถ้ายันไม่อยู่เราจะถือว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเสียสละทรัพย์เข้ามา ไม่ได้บูชาเปรตไม่ได้บูชาสัตว์เดรัจฉาน เขาบูชาพระ ฉะนั้นวัดนี้ต้องแยกตัวออกจากสองนิกายเป็นพุทธนิกาย และพวกเราก็จะทำญัตติกันใหม่คือไม่ขึ้นกับใครทั้งหมดจะขึ้นกับคณะของเรา ซึ่งเราจะมีความเห็นร่วมกันว่าหนึ่งเราจะเคารพในพระ วินัยบัญญัติ สองเคารพในศีล สามเคารพในสมาธิสี่เคารพในวิปัสสนาญาณ และเวลานี้คณะของเราก็ค้นคว้าวิชาการทางพระพุทธศาสนา จนกระทั่งทำคนนับแสนคนให้ทรงอยู่ในศีลห้ามีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาตามสมควร ความรู้ความสามารถนี้ไม่ใช่คณะของคณะอาตมา แต่เป็นความรู้ความสามารถที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ฉะนั้นคณะของเราจะไม่ยอมรับนับถือพวกอารัชชีทั้งหลายที่เข้ามาทำลายพระพุทธศาสนา ซึ่งอยู่ในคราบของภิกษุสมณเณร ที่เราถือว่าเป็นคนที่เลวที่สุด เมื่อก่อนนี้เราเกรงใจ ต่อไปเราจะใช้เฉพาะวินัยเท่านั้นและพระธรรมะและวินัยเท่านั้น ที่จะเป็นเครื่องบังคับบัญชาได้ยอมรับนับถือ ไอ้ตัวหนังสือที่เขียนขึ้นมาเป็นพระราชบัญญัติที่ไม่ใช่หัวไม่รู้ด้วยให้ท่านเซ็นหนึ่ง กฎมหาเถรสมาคมหนึ่งกฎกระทรวงหนึ่ง แล้วเขาเขียนกันขึ้นมาแล้วเขาไม่ยอมรับนับถือเราก็ไม่ยอมรับ แล้วก็เขาได้โปรดทราบว่าอย่าเสือกเข้าเอาระเบียบที่ตนไม่ปฏิบัติเข้ามายุ่งในที่นี้ ถ้าว่าท่านทำกันเมื่อไรเมื่อนั้นแหละจะพบของดีซึ่งท่านคาดไม่ถึง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ถ้าอะไรมันแรงไปบ้างก็ต้องขออภัยเพราะช้ำใจเต็มที แต่การช้ำใจนี้ไม่มีการเสียใจว่าเสียดายอยู่นิดหนึ่ง ว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระจินสีที่ฆราวาสทำได้ดีแต่พระไม่ค่อยจะสนใจวันนี้ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี